บ้านครัวนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูพี่สมศักดิ์กับพี่ประทีปบินอ่า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด บินอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวนะเขาเรียกว่าอะไรดูเอทเหรอไม่ใช่ดิ pattern pattern อ่ะอันนี้ค่ายน้อยอาซีอันนั้นค่ายอ่าสมปองพระพุทธบาทนะฮะ
คนรักยา
คนลากหญ้าอ่ะ ไปพร้อมพร้อมแล้วไปได้เลยครับผม
เออ
เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงลั่นๆกันนะฮะรอรอกันนิดนึงนะใครไวกว่านะฮะสี่เซลล์ก็อย่าเอาเปรียบเขาหลายนะฮะ
เช็คได้ครับ
สี่เซลล์หรือสามเซลล์เนี่ยอ๋ออ้าวสูสี
ดีอะนมให้นมอ่ะ
แล้วมันกินไป
เออจะโดนกัดตูดจะโดนกัดตูด
โอ้ยตามหน่อยตามหน่อยสิสูงไปปวดคอ
ไอ้
นี่กองเชียร์
ตามหน่อยตามหน่อย
โอ้โหอีลำแดงนี่แวดดีจังเลย
ตามหน่อยตามหน่อย
อืมมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะท่านผู้ชม นี่ค่ายน้อยอาซีอันนี้ค่ายคนรักย่าสมปองพระพุทธบาท
อากาศ
อ่ะพร้อม
อากาศไม่นิ่งเลย
อ่ะพร้อมๆกันหน่อยสิโอ้โห
ก่อนแล้วก็
ไล่กันมาแบบเมื่อกี้ พอรอไปหัวสนามแล้วก็ไล่กันมา
แล้วเขาก็ขับรถอยู่แล้ว
เอาหวด หวด หวดไม่รู้จะดูลำไหนเลยนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะดูลำไหนเลยนะครับผม
น้ำมันเสร็จยังล่ะปะทีป
สเตลนี่มันได้เสียงนะฮะ
จะเอาน้ำมันไปบินบ้างอ่ะ
มันตรงเสียงนี่แหละ
และดินแน่นเปล่าดินไม่สะดุดเนาะ
ต้องสเปรย์น้ำก่อนแล้ว
เหรอ ปะทีปห้ามคุย
อากาศก็โพเพโพเพนะฮะเหมาะแก่การหาเครื่องบินในป่ามากเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาชมหน้านักบินกันบ้าง คอเอียงใส่แล้วนะฮะกัน รีโมทกันไม่ไปเอียงคอใส่เลยนะฮะ
โอ้สวยสวย
อันนี้เพิ่งกลับกลับจากคลองสิบเอ็ด ดูซิว่าวันนี้ใครจะ ลุยนาบ้าง เฮ้ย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 อันนี้หลอกใช่ไหม เดี๋ยวตอนลงขอแบบลับหน่อยนะ
แบบรับเยอะไม่เอา
ขอแบบลับหน่อย อ้าวคลิปภาพจะได้สวยๆ ไอ้ลำแดงแรงว่ะสงสัยยัดแอบใส่สี่เซลล์แน่เลย
เช็คได้ครับเช็คได้
อ๋อแสดงว่าแบตสดกว่า
เออสีน้ำตาลด้วยร้อง
แม่สวยงาม
ตัวเงินตัวทองด้วย
อ่ะพี่สมปองหวดมาลากยาวมา ไอพี่สมปองว่ะพี่สมศักดิ์
ลอยแล้วแบตอ่อนแล้ว
อ้าวเหรอ เอ้ยแม่เรียบร้อย
ไปป่า
ใบสะกิดพื้นนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็เครียด
แม่เสียดายไม่เห็นนะฮะมัวแต่ถ่ายลำนี้อยู่ ใบสะกิดพื้นใบน่าจะหลุดเอารับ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 โอ้โหมีโยกหลบด้วย